มาแล้วก็ขอเบาเลยอืม
อืม อืม
แต่ลูกน้องว่าโอ้ยมาเขียวมือนี่กำลังกินเหล้าวะท่านอืมบ่ให้กินมือเนี่ย
เออ อืม
กินก็มากินที่หลัง
โอ้
จิบไปหน่อยนึงเออไป
ครับ
ไปแล้ว พอไปใส่ เกี่ยวใส่ มันก็ บางข้างก็หู้อยู่ว้า ลูกเอ้ย ดวงเจ้านี่อนาคตข้างหน้าสิดีอยู่ดอกเอาเด้ออดทนเอา ปีนี้ เป็นปีเก่าละปีหน้าเป็นปีที่คำตอบสำหรับเฮา ว่าเฮาสิดังหรือบ่ดีหรือบ่ในข้างหน้าลองเบิ่ง บ่ต้องบ่ต้องตกใจ เออ ไผเสียงไผเว้า หืม มาดีดู เสียงไผว่านึงหั่นเออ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 เข้ามาเข้ามาโอ้ยว่ามันไปอย่าไปเว้าแห้งปานนั้นอืมเว้าม่วนๆตัวเอออย่าไปเว้าแห้งเพิ่นมา เฮาเว้าอยู่นี่ โอ้ยเฮาเมาเมาก็อย่าปากแน่ล่ะอืม อย่าปากอย่าปากอืม ปากค่อยๆอืมเออ เอากินคันสิกินกินซะอืมกินโลด คันเมาอย่าเข้ามาใกล้เด้อคันเมาบอกเลขใครอยู่เด้อเมาบ่บอกเลขบอกบ่ถือที่อันนึง เออไอ้นี่เรา แถวนี้ละอืม มันหลายบริษัทหลาย
อืม
เขตพูดมันหลายแตกแซวแซวมาอาศัยอยู่นี่
เป็นไดเนาะพอกลับมาแล้วบ่พอ
มาอาศัยเราอยู่นี่หลายเด้บ่หน่อยเด้อืม
บ่อันผู้ไปเอาเลขไหมพอ
ไปแล้วจะน้อยก็มา
อืม อืม
ลูกน้องไปเอาเลขแล้ว ไอ้นี่มันเมาเราแถวนี้ดอกหมู่พวกหลายพวกลูกน้อง
อืม โอ
แตกแซ้วๆอยู่นี่อืม
ครับ
มันมามันห้องกันแห้งกันเลย หายมันไปแล้วล่ะ มันหนีมันบ่เข้ามาใกล้เฮาหรอก เออ มันมีของดีอยู่นะ เอาขึ้นมาเออเอาฝังไว้ยังเอาขึ้นมาโลดเมื่อนี้ตัวมือเพิ่นมาอืม เออ เทพเทพเพิ่นกำลัง ขนสิ่งขนของแตกแซวๆ ว่ากี่นาทีหรอกกี่นาทีก็ได้ งวดนี่เป็นงวดแรกเนาะ
ครับผมอืม
งวดแรก เสียให้ลูกน้องได้มาปั๊บพอลูกน้องมาหอดปั๊บพ่อก็สิพัก อืมอย่าสิสั่งลูกน้องไว้จังใดจังใดก็ตามเอาเต็มที่ได้บ่
อืม
หืม
เอาเต็มที่เลยพออืม
เต็มที่เลยเจ๋งวดนี่เนาะเต็มที่ซ้อนเนาะ
ครับเอาให้ เออ
อืมถือว่าถือค่อยว่ากันแต่เอาสุด
เป๊ะๆเลย
สุดความสามารถ
อืม
สุดความสามารถ บ่โดนบ่โดน เต็มที่เลยบ่โดนดอกอืม โอ้เสียงเขาโซกันอยู่ทางไกล
อืม
แจกโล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 อยู่ อืม ห้วยพูดนะ เสียงมานิมิตังมหาพรหมานิมิตังอิสีนิมิตังมหาอิสีนิมิตังมุนีนิมิตังมหามุนีนิมิตังปุริสานิมิตังมหาปุริสานิมิตังจักรวัตตินิมิตังมหาจักรวัตตินิมิตังพุทธานิมิตังปัจเจกพุทธานิมิตังอรหันตานิมิตังสัพพสิทธิวิชาจารณะนิมิตังสโลกาธิปติญาณนิมิตังสโลกจริยญาณนิมิตังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวัจเนนะมามะสุวัติโหตุไมหังสวหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติทังหุรุหุรุสวหายะพุทธเลขยะขมาธัมมเลขยะขมาสังฆเลขยะขมาวิสติงคะเลขสาหิคาหะโรจงเข้าสุดใจปีที่บอกปีที่ใสเห็นแจ้งด้วยใจขอจะปิดตัวออกขอให้บอกตัวจริงบอกว่าเป็นตัวอิติอิติอัฏฐพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆัง พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกาธิปังอากาสาสินังวิสุทธิยิธัมมัง สังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกาธิปังอากาสาสินังวิสุทธิยิพุทธานิมิตังธัมมานิมิตังสังฆานิมิตังเทวานิมิตังมหาเทวานิมิตังพรหมานิมิตังมหาพรหมานิมิตังอิสีนิมิตังมหาอิสีนิมิตังมุนีนิมิตังมหามุนีนิมิตังปุริสานิมิตังมหาปุริสานิมิตังจักรวัตตินิมิตังมหาจักรวัตตินิมิตังพุทธานิมิตังปัจเจกพุทธานิมิตังอรหันตนิมิตังสัพพสิทธิวิชาจารณะนิมิตังสโลกาธิปติญาณนิมิตังสโลกาจริยะญาณนิมิตังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวัจเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติทังหุรุหุรุสวาหายะพุทธเลขายะขมาธัมมเลขายะขมาสังฆเลขายะขมาวิสติงคะเลขสาหิคายหารจงเขาสุนใจปิติบอกปิติใสเห็นแจ้งด้วยใจขอจ้าปิโตขอให้บอกตัวจริงบอกมาเป็นตัวอิติอิติอัฏฐพุทธมังเกิดธัมมะมังเกิดสังฆ ธรรมะมาเกิดเปิดโลกโลกาธิปังอากาสาสินังวิสุทธิยิสังฆังมาเกิดเปิดโลกโลกาธิปังอากาสาสินังวิโสทยิ ข้าพเจ้าขออนุญาต กล่าวพระคาถาเปิดโลก ข้าพเจ้า เอ่อขออนุญาตแก่เทพ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ทั้งสี่ทิศเทพพรหมมหาพรหมกบิลพรหมผู้สถิตอยู่สวงสวรรค์สันดาวดึงส์ทั้งสี่ทิศข้าพเจ้าละลาบละล่วงสิ่งที่บ่สมควรขออนุญาต อย่าให้ผิดแก่ท่านอย่าให้เป็นบาปแก่ข้าพเจ้าและลูกน้องและลูกศิษย์ บริวารและเย็บเย็บเย็บซี่ยูทูบก็แล้วแต่ เอ่ออย่าให้มีอุปสรรคในอนาคตข้างหน้าหรือปัจจุบันนี้ก็ตามขอเทพจงอโหสิแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเบิกโชคณสถานที่แห่งนี้ขอโบกเบิกลาภ เบิกลาภสักการะเงินทองให้ลังมาเทมา ให้ร่ำรวยมาแก่แม่ขาวและแม่ซี่อยู่นี่ แก่ข้าพเจ้าณทุก ช่อง ยูทูบ พ่อสวัย พารวย ก็ให้เจริญรุ่งเรืองข้าพเจ้าจะขอกล่าวพระคาถา ถ้ำขอ บทนี้เป็นถ้ำขอขอจากเทพขอจากภูมิขอจากลูกขเทวดาทั้งหลายข้าพเจ้าขอแก่พระแม่ธรณี แก่พระแม่คงคาแก่พระแม่นางโพธิ์ศก ข้าพเจ้าขอสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอโชค งวดละวันที่หนึ่งที่จะออกหนึ่งท่านว่า สองห้าหกเจ็ด ส่งท้าย ก็ยังบ่ถือส่งท้ายที่สุดแต่วันวันที่หนึ่งท่านว่า หวยออกสัญจรอยู่เชียงใหม่ข้าพเจ้าขอกล่าวพระคาถาบทที่สอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะอุกาสะผู้ข้าเจ้าขอปฏิบูชาตามคำสั่งสอนของพระสัมมัญญูโคดมพระธรรมเจ้าข้าพเจ้าจะขอเขาเอาอย่างบาลคานาปกุตากาปิติรูปสัมมยะพระคุหิภาปิติรูปสัมมยะพระคุหิภาปิติรูปสัมมยะพระโลคันธกาปิติรูปสัมมยะพระอุปเพงคาปิติรูปสัมมยะพระธรรมเจ้าสุขุมาเรียดขอพระองค์จงลงมาบังเกิดอยู่ในจักขุทวารมโนทวารกายทวารแห่งผู้ข้าขอข้าเถิดนิพพานังปรามังสุขอพุทโธสัมมาธัมโมสัมมาสังโฆสัมมาพุทโธโหมิธัมโมโหมิสังโฆโหมิพุทธานาโถธัมมานาโถสังฆานาโถนาโถทุกมากปากน้ำและเขาหลวงสีจำปวงอยู่ห่วงหางบะเลหวยผีอยู่ในปะกวยและหลงหลวงให้เขามาในมีแทงผู้ข้าก็ข้าเถิดข้าพระเจ้าเจ้าขออัญเชิญพระอาทิตย์พระจันทร์พระคันพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์ทั้งเจ็ดพระองค์นี้จงลงมาบังเกิดอยู่ในจักขุทวารมโนทวารกายทวารแห่งผู้ข้าบัดเดี๋ยวนี้ก็ข้าเถิดนิพพานังปรามังสุขอวรชีอาราราบรชีวชิกราชีอุกาสะอุกาสะผู้ข้าเจ้าขอปฏิบูชาตามคำสั่งสอนของพระสรบจรจีห้า ศูนย์ ห้าศูนย์ เลขตัวนี้บองาม เลขตัวนี้บองาม ไปเอาขอดมานี่ดินปัวปัวบองาม เก้า ศูนย์ห้า บองาม บองามจักเม็ดบ่มักแต่หังได้มา บ่มัก เป็นแค่ผิว เบา เบาสุด คือเขาให้มามันบ่งาม แต่ตัวงามมีตัวสุดท้าย เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า เลขตัวนี้ดัง เคยดังแต่เคยออกงวดนี้จักสิเป็นหรือบ่เป็นออกหรือบ่ออกไปเขาฝากมา ท่านจะไปอีสานเหรอ ใช่ มาขอโชคถ้าเอาขอโชคฝากตัวนี้ไปหน่อยไม่ได้ออกนานแล้วอืมอยากลองดูเขาก็ฝากมา เขาฝากมาเก้าศูนย์ห้า พ่อกับบ่มักโอ้ยเอาของอย่างน้อมาให้ว่าพ่อก็เลยว่า พ่อก็จัดใช้ยามมากขอดใช้ยามยังดิ้นนาวๆอยู่ จักมันสิออกหรือบ่ออกวันที่หนึ่ง เดือนท่านว่าแต่ว่ามันปิดตัวเบา เอออ่ะ บาดนี้ขอเชิญผู้เป็นใหญ่ที่สุด เทพผู้เป็นใหญ่เออสุดท้ายเขามาเว้าอืม เขาฝากมาบ่งามดอกแต่ว่าบ่แม่นตัวเด่นที่มีมีอีกคู่เดียวคู่สุดท้ายอืมเก้าศูนย์ห้าเป็นเลขสามตัวยังจะเลขล่างไป มา ลูกน้องวางสิ โอ้ยไปกองสลากผิด ไปกองสลากผิดกัน